เธอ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 แนะนำร้านหน้าไม้ดีๆให้เราหน่อยสิเราอยากได้หน้าไม้จับปลาสักหนึ่งอัน ได้เลยเธอเราจะบอกให้ว่าร้านยุพินพรหน้าไม้นะเธอเขาส่งให้จริงค่ะแล้วก็เขาไม่ เขาไม่มีบวกเพิ่มด้วยนะคะปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มจ้ะนี่นะเธอเราจะแนะนำให้เธอรู้นะตัวนี้จะเป็นไม้ยางนาทรงมินิแบบนี้นะคะเป็นหน้าไม้จับปลาหนึ่งระบบนะคะความยาวรวมนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะรางตัวนี้จะอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะปีกยาวอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรนะคะทิ้งปลายตรงนี้อยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรระยะชักช่วงชักนะอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรใช้งานได้ดีมากเลยนะเธอเราจะบอกให้ตัวนี้เราขอแนะนำเลยเพราะว่าพกพาง่ายแน่นอนไม่เกะกะนะคะคุณลูกค้าขาเป็นทรงมินินะคะนี่จะให้ดูเนื้องานกันใกล้ๆเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะเธอเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่มีบวกเพิ่มกดโทรตามเบอร์ที่แม่ค้าให้ไว้ได้เลยเธอเธอเธอว่าร้านยุพินพรส่งจริงไหม ส่งจริงค่ะคุณลูกค้าขารับรองค่ะแม่ค้ารับประกันเลยนะคะ สินค้าแตกหักเรามีเคลมให้ฟรีด้วยค่ะแล้วเราส่งออกกันทุกวันค่ะคุณลูกค้าติดตามได้เลยนะคะคุณลูกค้าขากด ไลค์กด subscribe ให้แม่ค้าด้วยนะคะ